สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำหรือเจาะลึกตัวละครท่าน Ainz Ooal Gown จาก Overlord นะครับ ซึ่งตัวละครนี้นะก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างโกงมากครับ เพราะว่ามีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของการ teleport แล้วก็จะมีในส่วนของ ability ที่ช่วยในการตัด animation พวกซูมหน้าครับ ซึ่งก็เลยทำให้ตัวละครท่านอายเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นง่าย แต่ว่าก็ยังมีเงื่อนไขอยู่นะครับ สมมติคนจะเอาไปไต่ rank เนี่ยตัวละครนี้ยังมีเงื่อนไขที่ทำให้ตัวละครท่านอายเนี่ยเล่นค่อนข้างยาก โอเคสำหรับเซตการ์ดนะครับที่ผมจะเอาไปในวันนี้ก็จะมี 2 เซตนะครับ เซตแรกนะครับจะเป็นเซตสาย break แล้วก็ stun แล้วก็ barrier กับเคาน์เตอร์นะครับ เซตนี้จะไม่ใส่ heal เลยนะครับ ซึ่งผมจะมาพูดถึง iconic ของตัวละครท่านไอก่อนเลยดีกว่านะครับ iconic ของท่านไอก็อย่างที่บอกครับว่ามันสามารถตัดแอนิเมชันการ์ดพวกที่แบบ กดช้าได้ ซึ่ง iconic การ์ดของตัวละครท่านไอที่ต้องใส่ไปในทุกเซตเนี่ยจะเป็น barrier ตัวนี้ครับ ซึ่งมันเป็น barrier ที่จะให้ damage ค่อนข้างเยอะครับทำให้ตัวละครท่านอายเนี่ยถ้าคุณจะเล่นเนี่ยคุณต้องมีการ์ด barrier นี้เป็นหลักเลย ต่อไปนะครับจะเป็นอีกเซตหนึ่งอีกเซตหนึ่งเนี่ยจะเป็นเซต true damage ลด debuff แล้วก็จะเป็นเซต heal นะครับเซตนี้จะมี heal มาต่อด้วย แต่ว่าเซตนี้ข้อเสียก็คือมันไม่มีการป้องกันครับถ้าสมมติโดนเบรกทีหนึ่งเนี่ยก็อาจจะไปเลยครับสำหรับตัวละครท่านอาย แล้วก็ในส่วนของเหรียญตัวละครนะครับเหรียญตัวละครท่านอายเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับให้ใส่เป็นเหรียญ damage หมดเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตอนช่วง gameplay ครับว่าทำไมท่านอายต้องใส่เหรียญ damage หมด โอเคครับก่อนที่เข้าสู่ใน gameplay นะครับก็จะมีในส่วนของ ที่ผมต้องอธิบายอยู่นะครับในการเล่นท่านอายอย่างแรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Hero Action นะครับ Hero Action ของท่านอายเนี่ยสามารถใช้ในการ teleport ขึ้นข้างบน หรือว่าจะใช้ในการย่นระยะการเดินทางได้ครับเนื่องจากตัวละครท่านอายเนี่ยถ้าเดินปกติเนี่ยมันจะช้ากว่าครับเพราะงั้นการกด Hero Action เนี่ยมันจะช่วยให้คุณสามารถใช้ในการ teleport หนีศัตรูหรือว่าใช้ในการหลบ skill ไม่ก็ใช้ในการย่นระยะการเดินทางได้ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของคอมโบเซตการ์ดนะครับคอมโบเซตการ์ดเนี่ยท่านอายมันไม่ได้มีคอมโบที่ fix ตายตัวเหมือนตัวละครอื่นนะครับอย่างเช่นเลเยอร์หรือจี้จังที่แบบจะมีคอมโบให้ดูกันครับเนื่องจากเป็นตัวละคร gunner ซึ่ง gunner ส่วนใหญ่ก็จะเน้นการตีปกติครับถ้าจะให้อธิบายจริงๆเนี่ยตัวละคร gunner นะครับก็จะต้องพยายามเปลี่ยนสีการ์ดให้ถูกครับ ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวสมมติผมยิงตัวละครอย่างจี้จังแล้วกันครับจี้จังเซตการ์ดสีเขียวใช่ไหมครับซึ่งการ์ดที่ผมใส่มามันดันเป็นสีฟ้าสีเขียวไม่มีสีแดงครับเพราะงั้นก็ไม่มีการที่ชนะทางครับแต่ว่ามันก็มีวิธีอยู่ครับก็คือถ้าสมมติเจอตัวละครที่แบบการ์ดสีเขียวเนี่ยเราก็เปลี่ยนสีเขียวกลับครับให้มันยิงติด critical ในระดับหนึ่งครับอันนี้ช่วยได้นะครับต่อให้แบบสีการ์ดไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่าก็พอจะมี critical ทำให้ตัวละครท่านอายสามารถยิง critical ได้นิดหน่อยครับก็ damage แรงขึ้น แล้วก็ในส่วนที่ผมลืมอธิบายไปก่อนนั้นเนี่ยไม่ได้ลืมนะครับก็คือบอกว่าจะอธิบายในส่วนของ gameplay ใช่ไหมที่ทำไมสาเหตุท่านอายต้องใส่เหรียญโจมตีหมด ถ้าคุณเห็นการโจมตีปกติของท่านอายก่อนนะเนี่ยมันจะยิงเป็นฮิตใช่ไหมครับเนี่ยหนึ่งสองแล้วก็จะมี damage เสริมมานิดหน่อยใช่ไหม โดยเวลาเล่น rank อะครับถ้าเกิดคุณเจอตัวละครประเภทการ์ดบวกสี่ครับจะยิงตัวละครพวกนี้แทบไม่เข้าเลยนะครับ ย้ำนะครับว่ายิงแทบไม่เข้าเลยทำให้นี่เป็นตัวละครที่แบบมีข้อเสียมากครับในการลง rank ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีเหรียญโจมตีบวก4หรือว่าการ์ดบวก4นะครับมันจะเป็นตัวละครหนึ่งที่สร้าง damage ได้น้อยมากๆครับสำหรับตัวละครนี้ เพราะงั้นท่านอายเนี่ยก็คือ ถ้าคุณอยากจะเล่นได้ในภายใน rank นะครับ ก็พยายามใส่เหรียญประเภทโจมตีให้หมดครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดที่ผมบอกว่ามันสามารถตัดแอนิเมชันที่แบบ <coughs> ตัดแอนิเมชันการ์ดที่แบบพวกประเภทสุ่มหน้าได้หมดเลย ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าใครจำวิดีโอ layer หรือว่าจี้จังได้เนี่ย ปกติเราเวลาเรากดตันนะครับ เราต้องกดการ์ด2ใบเพื่อตัดแอนิเมชันการ์ดใช่ไหมแต่ว่าท่านอาเนี่ยกดการ์ดแค่ใบเดียวก็สามารถตัดแอนิเมชันการ์ดได้แล้วครับทำให้ตัวละครท่านอาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีมากๆเลยครับ สามารถใช้ในการตัดแอนิเมชันการ์ดแล้วก็ใช้การ์ดได้หลายรูปแบบครับ แต่ว่าก็ยังมีการ์ดพวกแบบกดช้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นการตีหมู่หรือตีรัวครับ การพวกนี้ก็ยังกดช้าอยู่นะครับ ไม่ใช่ตัดแล้วสามารถกดการ์ดพวกนี้ได้ไวนะครับ ก็ต้องย้ำกันอีกนิดนึงนะครับ เพื่อไม่รู้ว่าจะอธิบายเข้าใจหรือเปล่า เพราะมันก็อธิบายเข้าใจค่อนข้างยากนะครับ ก็อยากให้เข้าใจนิดนึงนะ โอเคครับสำหรับตาแรกนะครับ ก็จะเป็นท่านอายนะครับ ที่จะไปเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมดูตัวละครก่อน ตัวละครตอนนี้ก็ มัน น่ากลัวสุดก็น่าจะเป็น ตัวของ ลูลูกะมั้งที่เบรกได้ครับ ซึ่งท่านอายก็จะเล่นเป็นเปิดมาก็ teleport ก่อนเลยนะครับ เพื่อความง่ายต่อการเดินทางนะครับ เนื่องจากตัวละครท่านอายก็ไม่ใช่ตัวละครเดินเร็วอะไรหรอกครับ แล้วก็สายที่ผมใส่มาก็จะเป็นสายเบรกนะครับสำหรับเซตแรก โอเค teleport อันนี้ผมกะผิดนิดนึง แล้วก็มุมกล้องเนี่ย ถ้าจะให้เล่นท่านอายดีเนี่ย ควรปรับมุมกล้องให้เป็นกล้องหันตามนะครับ มันจะได้แบบเวลาเดินมันจะได้ยิงถอยหลังได้ เพราะว่าถ้าเราปรับมุมกล้องเป็นหันตามแล้วเนี่ย มันจะยิงถอยหลังไม่ได้ครับ โอ้ ผม stun ติดฮะ โอ้โอ้โอ้เอาฐาน เอาฐานสวยละ อันนี้ผมแย่ง damage เก็บได้อยู่ โอเค แต่ฐานล่าง เราค่อยเอาทีหลังก็ได้ครับ เดี๋ยวเดนจิเราอย่ารีบครับ ไม่มีเพื่อนนะพี่ พี่ไม่มีเพื่อนนะ สงสัยเขาอยากได้ไวๆตอนนี้ก็รอก่อนเลยครับ รอทีมพร้อมแล้วค่อยเข้าไฟดีกว่า โอเค ก็อย่างที่บอกครับท่านอายเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามปรับมุมกล้องให้แบบหันตามครับ มันจะได้เดินถอยหลังแล้วก็ยิงได้ ซึ่งมันจะทำให้ท่านอายเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ โอ้โห ตัน ล็อกหัวอีก มันยุ่งยากตรงตันล็อกหัวเนี่ยแหละครับ เหมือนลูลูกะเขาจะเอาผมหรือเปล่าหรือไง โอเค พยายามเปลี่ยนสีการ์ดให้ถูกนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนสีการ์ดถูกเนี่ยมันจะติดคีย์ครับลืมบอกไปนะว่าแบบถ้าเป็น gunner ครับ การเปลี่ยนสีการ์ดถูกทำให้ เล่นง่ายขึ้นเยอะ มันจะยิงแบบติด critical แบบนี้ครับ เห็นปะมันจะต่อเลือดเขาได้ดี โอ้โดนผม เคลียร์ได้อยู่ เหลือแค่ลูลูกะ เบกโอเคเคลียร์ครับ ผมไม่ใส่ฮิวมาเพราะงั้นต้องยึดเสาเพื่อเอา HP หลังจากตรงนี้ครับ เหลืออีกแค่ไม่กี่วิ กด HS เลยก็ได้ Hero skill ของท่านอายนะครับ มันไม่ค่อยได้ใช้มากนะครับ เพราะงั้นถ้ามีเนี่ยก็พยายามเก็บไว้ครับ ใช้ในตอนท้ายๆ มันจะได้เป็นการการันตีการชนะครับ แบบนี้ เพราะว่ามันกดโดนค่อนข้างยากครับสำหรับ hero skill ของท่านอาย โอเคสำหรับท่านอายสาย stun ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay สายถัดไปเลยดีกว่า โอเคครับ สัปดาห์นี้นะครับ ผมจะเล่นเป็นในส่วนของท่านอายสาย True Damage นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของลด debuff ให้เหลือศูนย์ด้วย แต่จริงก็อย่างที่อธิบายไปครับว่าลด debuff เนี่ยจะใช้เป็น ลด debuff ที่ไม่ต้องเหลือศูนย์ก็ได้ครับ จะเป็นลด debuff ทั้งหมดก็ได้สับทีมฝ่ายตรงข้าม ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ โอเค เปิดมาก็ยึดฐาน A ก่อนเลยครับ อย่างที่เคยบอกไปครับ gunner ควรยึดฐานแรกเป็นหลักนะครับ แต่ว่าก็มีบาง map ครับที่ไม่ควรยึดฐานแรกนะ ส่วนตอนนี้เพื่อนไม่เอาฐานครับ ผมก็เลยต้องมายึดฐานแทน ท่านอายเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ HS มันใช้งานยาก ไปนิดนึง เพราะงั้น เอ๊ะ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เหมือนเพื่อนเราจะไปเอา แต่เหมือนจะไม่ไหวหรือเปล่า อ้าว อีกโอเคนะครับ เพิ่งเห็นว่าแอคมาตรงนี้
お帰りいただ
คามิโจสั่งเขาไม่รีเลือดแล้วครับ ถ้าไม่ใส่ HP มาจริงๆผมถ้าเป็นผมอ่ะอันนี้ไอ้ส่วนตรงนี้ผมแนะนำว่าให้วิ่งไปรีเลือดเลยก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงเราเดินเข้า fight ครับ มันหาจังหวะแบบ เข้าไป support เพื่อนหรือว่าตีฮิวยากแล้วครับ ถ้าแบบเข้าไปรีเลือดเลยแล้วค่อยกลับมาใหม่มันจะคุ้มค่ากว่า ได้อยู่ อ่ะแย่ละ คิวก่อน แต่ผมไม่มีรถเดฟละ ต้องคาดหวังจากเพื่อนครับ โอเค ได้อยู่ครับ เดี๋ยวยึดฐานก่อน ถ้าได้ใส่นี้ ผมใส่ฮิวมานะครับ อันนี้ เอ้ย กด ทันอยู่ ตรงนี้แหละครับ จังหวะแย่มาก เราต้องจุกอย่างเดียวเลยครับ จุก จะจุก วับ มันกดโดนยากครับ HS ของท่านอาย ถ้ากดโดนแล้วมันจะการันตีแบบนี้ อ๋อ ลบ โอเค แล้วผมเอาไป แต่ไม่เป็นไร เรายื้อเวลาให้เพื่อนได้อยู่ ถือว่าโอเคครับ แต่เหมือนเพื่อนจะกด HS พลาดไปนิดหน่อย เอาแย่แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เคลียร์ได้อยู่ เคลียร์ได้อยู่ โอ้ เฮ้ย วิ่ง วิ่งสิ วิ่ง วิ่งสิ ทัดอาย วิ่งนะครับ เพื่อน เกือบแล้วนะครับ โอเค เกือบแล้ว <laughs> เมื่อกี้ใส่บาเรียหนึ่งอัน แล้วบาเรียหายพอดี เกือบไม่รอดแล้วครับ โอเค สับทั้งหมดของสับตัวท่านอายก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ท่านอายก็เป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถตัดแอนิเมชันการ์ดได้ทุกใบครับ แล้วก็เล่นค่อนข้างง่าย ก็ถ้าใครสุ่มได้หรือว่ามีตัวละครอยู่แล้วก็สามารถนำมาเล่นได้ครับ โดยเฉพาะคนที่มีการ์ดของตู้นี้นะครับ ที่เป็นมอร์มอนเนี่ยจะทำให้ท่านอายเล่นเก่งขึ้นเยอะครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูกัน บ๊ายบายครับ